เคสในวันนี้นะครับ Ford Everest สามจุดสอง นะครับ มีปัญหานะครับน้ำมันเครื่องหยดนะครับ เจ้าของรถสังเกต มีรอยรั่วนะครับ หยดตามพื้นนะครับ เป็นรอยสีดำนะครับ คือน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ นัดเราล่วงหน้านะครับ แล้วนำรถเข้ามาให้เราตรวจสอบนะครับ ตรวจพบเบื้องต้นนะครับ พบปริมาณน้ำมันเครื่องนี้นะครับ ต่ำกว่าขีดที่กำหนดนะครับ ก็คืออยู่ปลายไม้เลยนะครับ จากปกติแล้วเนี่ยนะครับ ก้นอ่างของรุ่นนี้อยู่ประมาณ เก้า ลิตรกว่าๆนะครับ แต่ว่า อยู่ที่ปลายไม้ก็แสดงว่ามันเกิดการระเหยหรือเกิดการรั่วไปนะครับ เราทำการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ พบบริเวณใต้ เครื่องยนต์นะครับ มีรอยน้ำมันกระเด็นเต็มไปหมดเลยนะครับ และจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของรอยรั่วก็คืออยู่ที่บริเวณหลังของผู้เล่เพลาข้อเหวี่ยงครับ หลังของผู้เล่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะมีตัวซีลกันน้ำมันอยู่หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งทำหน้าที่กันน้ำมันเครื่องนะครับ ที่บริเวณชุดฝาหน้านะครับ ซึ่งเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ จากการเช็คประวัติข้อมูลรถคันนี้นะครับ มีการเคยแก้ไขนะครับ อาการ หัวฉีดมานะครับ ซึ่งเราคาดว่านะครับ ซีลนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ จากอาการที่มีน้ำมันดีเซลนะครับ เข้าไปปนในเครื่องยนต์ครับ ทำให้เกิดการกัด ซีลยางโอริงต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับยางกันน้ำมันนะครับ และ ตัวซีลด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับ ของ Ford สามจุดสอง เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอเรื่องของการรั่วเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอการรั่วที่บริเวณซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับ ที่เรามักจะพบปัญหากัน แต่ซีลด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราเพิ่งเคยเจอนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ระยะไมล์ก็ยังวิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีเกิดการรั่วแล้วนะครับ เราคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการที่น้ำมันดีเซลลงไปปนนะครับ ในน้ำมันเครื่องแล้วเกิดการกัดนะครับ บริเวณซีลยางโอลิงนะครับ ทำให้เกิดการรั่วครับ ตอนนี้นะครับ ช่างเทคนิคเปิดฝาหน้าเครื่องมาแล้วครับ รถคันนี้มีการ เปิดฝาหน้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มีการอัดกาวมานะครับ ไม่ใช่เป็นกาวจากโรงงานแล้วนะครับ มีการซ่อมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ การทำมาก่อนหน้านี้นะครับ อาการแก้ปัญหา แต่สิ่งที่เราสังเกตเลยก็คือในเรื่องของตัว นะครับรอยซีลนะครับ นะครับที่บริเวณเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับก็จะมีตัวซีลนะครับรอยซีลที่สวมอยู่นะครับเข้าไปนั่งอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้มีรอยสึกเยอะนะครับเป็นรอยซีลปกตินะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ทำการลูบกระดาษทรายนะครับเพื่อปรับเนื้อปรับหน้าสัมผัสให้เรียบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลตัวใหม่นะครับล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ประกบฝารวมทั้งเปลี่ยนชุดประเก็นต่างๆนะครับที่อยู่ที่ฝาหน้ารวมทั้งอัดกาวฝาหน้าแล้วก็ ติดตั้งชิ้นส่วนที่เราถอดออกมากลับไปนะครับแล้วลองทดสอบนะครับติดเครื่องดูนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเนื่องจากปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับเหลือน้อยเราก็จะทำการ ล้างทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ไปเลยโดยใช้ฟัชชิ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ Ford Everest สามจุดสอง ครับน้ำมันเครื่องรั่ว แล้วนี่นะครับก็คือสภาพของฝาหน้านะครับของเครื่อง Ford Everest สามจุดสอง นะครับเครื่อง Puma ตัวบล็อกห้าสูบนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว ซีลนะครับซีลฝาหน้าเนี่ยนะครับมีรอยน้ำมันแฉะนะครับ ซึ่งเราสันนิษฐานว่าน้ำมันที่รั่วก็เกิดจากจุดนี้นะครับแล้วเนื่องจากตัวผู้เล่มันเกิดการหมุนนะครับทำให้เกิดการตีน้ำมันนะครับกระเด็นไปรอบเครื่องยนต์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับรอยน้ำมันเครื่องที่หยดตามคานตามใต้เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประกอบกับตัวน้ำมันเครื่องเองที่อยู่ ในออกในก้นอ่างนะครับมีปริมาณที่ลดลงมากนะครับก็คาดว่ามีการรั่วมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่เพิ่งสังเกตเห็นได้ถึงรอยหยดนะครับก็เลยรีบนำรถมาตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนซีลนะครับตัวฝาหน้าตัวนี้คือเป็นซีลเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ใหม่นะครับเบิกของแท้มาแล้วก็ทำความสะอาด รวมทั้งนะครับเราต้องเปลี่ยนชุดประเก็นนะครับ ของ ระบบ คอท่อน้ำนะครับที่กันน้ำมันกับกันน้ำนะครับบริเวณนี้นะครับรวมทั้งตัวซีลกันน้ำมันนะครับประเก็นกันน้ำมันตัวนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็จะมีตัว ซีลด้านหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นฝาปิดด้านหน้าตัวนี้นะครับที่เราควรจะต้องเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับหน้าแปลนของฝาหน้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นด้านเครื่องยนต์หรือด้านฝาหน้านะครับคราบกาวเก่าๆเราต้องล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำการอัดกาวใหม่ แล้วก็ประกบ นะครับเข้าไปกับเครื่องยนต์ขันปอนนะครับตามมาตรฐานนะครับตามสเปค นะครับแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างเข้าไปนะครับทำการติดเครื่องยนต์นะครับแล้วทดสอบรั่วอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเคสนี้นะครับน้ำมันเครื่องรั่วที่บริเวณซีลข้อเหวี่ยงหน้าของ Ford Everest สามจุดสอง ครับ